สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Inside ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของภาพยนตร์เรื่องดังกับรายการหนังชนโรงครับ
รายการหนังชนโรงนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่ายค่ะพบกับบทสัมภาษณ์พิเศษข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดังค่ะที่คุณผู้ชมจะชมที่นี่ก่อนใครเลยค่ะในรายการหนังชนโรงทาง True Inside ของพวกเราค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราสองคนมาพบกับคุณผู้ชมนะครับ
โอ้
ผมถาปนาเดชะปัญญาครับ
เอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ
ตื่นเต้นนะกับการมาอยู่ในช่อง
เต้นค่ะ
ถือว่าเป็นช่องบันเทิง
ค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่แล้ว
ที่จะมีทุกเรื่องราวนะ ทั้งเรื่องของ
โอ้ทุก
ละคร เรื่องของ
ข่าวก็มีนะคะจะเป็นบันเทิงภาพยนตร์เพลงทุกอย่าง
ใช่ฮะ แล้วเราก็กลายมาเป็นหนึ่งใน Family ของ True Inside
ก็จะบอกว่าศิลปิน AF ทุกคนจะเหมือนโตมากับ True Inside เพราะ True Inside จะคอยอัปเดตข่าวคราวของ AF ในบ้านด้วยค่ะ
ครับผมนี่คือครั้งแรกของเรานะครับ ฉะนั้นแนะนำรายการของเรากันนิดหน่อยแล้วก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
หนังชนโรงของเรานี่ก็เป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดังนะครับ
ค่ะ
แบ่งเป็นช่วงต่างๆ อย่างช่วงแรกช่วง Hot News เป็นอะไรครับ
ของเอ็มรับผิดชอบอันแรกเลย Hot News ค่ะจะเป็นข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์หรือเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะ
สำหรับผมก็จะมีช่วงของ On the Set นะครับ On the Set นี่ก็จะเป็นณกองถ่ายเลย ก็จะเป็นพวกเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์เรื่อ้งดังนะครับ
โอ
ว่ามีอะไรน่าสนใจกว่าจะกลายเป็นภาพยนตร์บิ๊กบึ้มอย่างเงี้ย
ผ่านอะไรกันมาบ้าง
ผ่านอะไรกันมาบ้างทำอะไรกันมาบ้าง
ค่ะ
แล้วยังมีช่วงอื่นอีกครับ
ช่วงต่อไปค่ะ Coming Up
ครับผม
แน่นอนชื่อช่วงนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆที่รับรองคุณผู้ชมจะได้ชมตัวอย่างนั้นที่นี่ก่อนใครเลยค่ะ
ใช่ครับแบบคลีนๆเลยนะ เราไม่ได้เอามาให้ดูกันเยอะ อาทิตย์หนึ่งสัก2เรื่องแต่ต้องแบบเจ๋งๆ
สอง เรื่องก็พอแต่ว่าจะได้รู้เลยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรและเราน่าไปชมไหมค่ะ
เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายที่เป็นช่วงพิเศษของเราเป็นช่วง
เต็มที่ค่ะ
AM Talk
ค่ะ
A กับ M Talk กันนะ <laughs> ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์นะครับ คือเราไม่ได้เพียงแค่มาให้คุณดูตัวอย่างหนัง หรือว่าให้ดูแค่เบื้องหลังเท่านั้น
ค่ะ
เรายังมีเรื่องของความคิดเห็นนะครับ
กับ
การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคน มาพูดคุยกัน แต่ตอนนี้เราจะไปกันที่เรื่องราวของภาพยนตร์กันก่อนดีกว่า
ค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรก ฉะนั้น
โอ
เรายังไม่ต้องมี
้
Hot News ดีกว่า เราไปที่ On the Set กัน ก่อนดีกว่า
On the set
สัปดาห์นี้เป็นหนังที่เขาใส่เสื้อมาเลยนะเนี่ยเต็มที่เลย
ไม่ได้อยากโปรโมทเต็มที่
<laughs>
สัปดาห์นี้นะคะจากทาง Walt Disney Studio ค่ะ
ครับผม
The Jungle Book อันนี้ชื่อนี้ตอนแรกเอ็มอาจจะยังงงๆว่าเรื่องอะไร The Jungle Book แต่พอชื่อภาษาไทยอ๋อเลยทุกคนต้องลองอ๋อคือเมาคลีลูกหมาป่านั่นเองค่ะ
เมาคลีลูกหมาป่าใครที่เป็น คนอายุเยอะๆนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำเป็นเหรอคะพี่ออฟ
ส่วนใหญ่ไงส่วนใหญ่
อ่าอ่าอ่า
ตอนเราเรียนลูกเสือหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการให้อ่านหนังสือมีเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ชายที่อยู่ในป่า
อืม
ถูกเลี้ยงดูมาโดยหมาป่า
ต้อง อ่า
นะฮะก็คือเมาคลีนั่นแหละ
อ่า
เป็นบทประพันธ์ที่โด่งดังมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ล่าสุดทาง Walt Disney Studio ก็นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์
แต่ภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้เป็นแอนิเมชันนะคะพี่ออฟจะเป็นแอคชั่นผจญภัย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ตอนเป็นแอนิเมชันเนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณปี 1967 เลยนะ
หนึ่งบาทโอ้ย
พี่ยังไม่เกิดอ่ะ
แน่ใจหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
ใช่ พี่ยังไม่เกิด ตอนนั้นเนี่ยตอนเป็นการ์ตูนมันก็ง่ายไง คือจะเอาเด็กมาอยู่กับสัตว์
อ่า
แล้วสัตว์พูดได้ มันก็ปกติอ่ะเพราะมันเป็นการ์ตูนเป็นแอนิเมชันแต่ครั้งนี้มันเป็น
มันก็เป็นแอนิเมชันปกติ
live action
เรียกว่า live action นะ
คือคนจริง ๆ แสดง
คนจริง
เด็กอายุ 13 ปีเขาชื่อนิวเซติ
New Safety
นะครับมารับบทเป็นเมาคลี
ค่ะ
นะครับเขาต้องแสดงกับสัตว์จริงๆอ่ะ
ไม่ได้สัตว์ป่าอันตรายค่ะ
คนแสดงด้วยกันยังจะกัดกันเลยฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยต้องใช้เขาเรียกว่าเทคนิค CG ขึ้นมาช่วยค่ะ
พิเศษใช่พิเศษด้านภาพช่วยทำให้เกิดสัตว์ต่างๆขึ้นมา
ยากนะ
ที่เห็นในหนังเนี่ยไม่ใช่สัตว์จริง ๆ เลยนะเป็น
ค่ะ
CG เวลาเราพูดถึง CG
ค่ะ
คนชอบคิดว่าเป็น
คอมพิวเตอร์กราฟิก
ไม่ใช่นะครับ CG ในการถ่ายทำภาพยนตร์ที่เขาพูดกันเนี่ย
อ่า
ย่อมาจาก Computer Generate
อ๋อเป็น generate ไม่ใช่กราฟิกอ๋อค่ะ
ไม่ใช่กราฟิกนะครับ ก็คือการทำ Special Effect หรือว่าเทคนิคพิเศษด้านภาพ CG คือ Computer Generate
อ่า
ไม่ใช่ Computer Graphic อันนี้จะได้เข้าใจ
ค่ะ
ตรงกันนะ
<laughs> เข้าใจแล้วตอนนี้ทุกคนบอกว่าโอเค
นะครับ
เข้าใจ
และอีกสิ่งหนึ่งนอกจาก Computer Generate ที่จะทำให้ดูมีชีวิตจริง ๆ แล้วเนี่ย
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันมีชีวิตขึ้นอีก นั่นก็คือ
ผู้พากย์หรือคนที่ใส่เสียงใส่อารมณ์เข้าไปในตัวละครพวกนั้นค่ะ
ของตัวละครนะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง The Jungle Book นะครับ ก็มีดาราชั้นนำ
โอ
มาให้เสียงเป็นตัวละครเหล่าสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ
้ ใช่ค่ะ
มีใครบ้างเอ่ย
บิลเมเร่ค่ะ
ครับผม
เบนคิงส์ลีย์
ครับผม
สการ์เลตโจแฮนสันและคริสโตเฟอร์วิลกินส์ค่ะโอ
โอ้โหนั่นคือดาราระดับแนวหน้าเลยนะ
้ แล้วหน้ามาให้เสียงแต่พากย์เสียงค่ะ
ใช่ครับมาให้เสียงแล้วยังมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่เป็นแค่ดาราที่หลายคนคงรู้จักกันดีส่วนในประเทศไทยของเรา
รู้จักกันดีค่ะ ประเทศไทยก็มีเวอร์ชันภาษาไทยด้วย
ก็มีการพากย์เสียงภาษาไทยด้วยเพื่อให้แบบเข้าถึงมากขึ้น
บางทีเด็กๆเนาะไปฟังก็อยากฟัง
ใช่ฮะ และครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่นักพากย์อาชีพทั่วไป
ง่ายๆมากขึ้นค่ะ
แต่เป็นการนำเอาคนดังเหล่าเซเลบนักร้องดารา
อืม ว้าว
มาให้เสียงพากย์ภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นคุณรัตเกล้าอมรดิต
โอ
ใครที่ดู The Voice Kids แน่รู้จักกันดี
้ ค่ะ
ใครที่ดูละครใช่ไหมทางช่อง3เนี่ยโอ้โหต้องรู้จักกันดีแน่นอน
ก็คุณรัฐเกล้าจะเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่ไพเราะแล้วก็จดจำมากๆค่ะ
ครับผม แล้วก็ยังมีอีก2ท่านที่หลายคนอาจจะรู้จักกันดีจากเวที
ค่ะ
The Voice ด้วย
ว้าว
นะครับนั่นก็คือคุณกิต The Voice
อ่า
แล้วก็คุณฟางข้าว The Voice
โอ้ชอบเสียงที่ฟังเข้ามากค่ะ
ครับผมแล้วยังมี นักพากย์อีกหลายท่านที่มาร่วมให้เสียงภาษาไทย
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมี
วันนี้มีเบื้องหลังค่ะเบื้องหลังการทำงานด้วยนะคะของเรื่องเมาคลี
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะบอกว่าเบื้องหลังไม่พอ ไปดูกันว่ากว่า Computer Generate เนี่ยกว่าจะมาเป็นเหล่าสัตว์พวกนี้ผ่านอะไรกันมาบ้าง
ครับ ครับ
และพิเศษมากๆค่ะ เป็นบทสัมภาษณ์ของทีมพากย์ชาวไทย ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
The Voice และคุณรัตกาวก็ไปชมกันได้ค่ะ
ไปติดตามกันได้เลยครับ เลยครับ ยังไงก็ไปชมกันได้สำหรับ
อ่าค่ะ
Jungle Book เข้าฉายรับสงกรานต์นี้
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งจากทาง Walt Disney Studio
น่าดูมากๆเพราะว่าเราติดตามได้ยินชื่อมอคลิลูกหมาป่าตั้งแต่เด็กๆแล้วไปดูซิว่าวันนี้อยู่ในโรงภาพยนตร์จะเป็นยังไง
นะครับและนี่คือช่วงของ
ค่ะค่ะ
AM Talk ที่เราจะคุยกัน
AM Talk
AM Talk มาจากไหน คุณผู้ชมรู้ไหมครับ
หนูยังงงๆอยู่พี่ครับ
A off ไง
อ่า
M
M ก็ M
M
M
M Talk <laughs> คือพยายามจะให้ลงให้ได้อะ
M Talk เราก็จะมาถกปัญหาชีวิตกัน ค่ะ
M Talk
ได้อยู่มันคุณผู้ชมเข้าใจค่ะ
นะ เกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ครับที่เราจะมานั่งคุยกันแทนที่จะแค่ดูเรื่องเบื้องหลังของภาพยนตร์หรือว่าตัวอย่างภาพยนตร์เท่านั้นเราก็มีเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
ตัวอย่าง ค่ะ
ความคิดเห็น
อืม
หรือว่ามุมมองต่างๆ อย่างวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ที่
ค่ะ
กำลังฮิตในการสร้างกันอยู่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าภาพยนตร์ spin off
Spin off
spin off ภาษาอังกฤษ น่าจะแปลว่าอะไรฮะ ปั่นออกไป
ปั่นปั่นปั่น ปั่นออก
<laughs> คือภาพยนตร์ที่เขาภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าภาคแยก หรือตอนแยก นะครับ จุดกำเนิดของมันเนี่ยมันมาจาก บางทีเวลาเราดูหนังสักเรื่องนึงเนี่ย เราก็จะเห็นเรื่องราวของพระเอกกับนางเอก
เป็นตัวเด่น
เป็นตัวเด่นใช่ไหมในขณะเดียวกันเนี่ยที่พระเอกกับนางเอกดำเนินเรื่องไปพระเอกมีเพื่อน
ค่ะ อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นางเอกมีเพื่อน แต่เราไม่เคยมองตัวละครเหล่านั้นกันเลยถูกป่ะ
แล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่าเพื่อนเขามาเป็นมายังไง
ใช่ฮะ
ค่ะ
นั่นคือความฉลาดของฮอลลีวูดที่เริ่มมองตรงนี้ก็คือหยิบเอาตัวละครตัวอื่นเนี่ยที่เป็นตัวรอง
ไปสร้างเป็นภาคแยกออกไป
ไปเป็นตัวเด่นในภาคของเขาเองนะครับอย่างล่าสุดนะครับกับ
ค่ะ
Fast and Furious ที่ผ่านมาเราจะเห็นดอมทอเรโตก็คือวินดีเซล
ค่ะ
เป็นตัวเอกของเรื่องมาตลอดใช่ไหมคนอื่นมีเพื่อนเขามีเพียบเลย
เยอะแยะเลยที่เป็น
แต่ไม่ได้มีการพูดถึงว่าแต่ละคนมาจากที่ไหนยังไงใช่ไหมฮะล่าสุดครับก็บอกว่าจะมีการสร้างภาคแยกออกมาโดยดึงหนึ่งตัวละครออกมาเป็นตัวหลักในเรื่องคิดว่าเป็นตัวละครไหนทายสิ
ไปเป็นตัวหลักของเรื่องเลย The Rock
The Rock ใช่ครับตัวละคร
ไอ
Agent Hobbs
<laughs> ค่ะ
ในภาพยนตร์เรื่อง
Fast and Furious
Fast and Furious จะถูกกลายมาเป็นภาคแยกเป็นเรื่องราวของเขาคนเดียวเลยก็กว่าจะมากลายเป็น Hobbs ที่มาไล่ล่าดอมทอเรโต้เนี่ยเขามาจากไหน
เขาเป็นมายังไงทำไมเขาอาจจะถูกเลี้ยงดูมายังไงถึงเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ ก็จะมีภาคแยกออกมา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเลยทีเดียว อย่างบางครั้งมีเรื่องอะไรเอ่ย
หนูมีคือ Star Wars ที่กำลังจะมีปลายปีนี้จะเป็นภาคแยกของ
อ่าฮะ
Star Wars เป็น Rogue One ออกไปค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ย Star Wars ก็เหมือนกันตัวละครเยอะมากนะ
โอ้โหตั้งแต่
จนจำชื่อไม่ได้อ่ะ
เยอะไปหมดเราก็จะรู้แต่แค่ตัวหลักๆของเรื่อง
ใช่ฮะ
ค่ะ
ล่าสุดก็มีการประกาศสร้างมาอีกแล้วเหมือนกันตัวละครชื่อว่าฮันโซโล
ฮันโซโล
นะฮะซึ่งใน episode 7เนี่ยก็โดนนะโดนเสียบไป
เราจะ spoil หรือเปล่าไม่หรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะ <laughs> แต่จะมีการเล่าเรื่องว่ากว่าที่เขาจะกลายมาเป็นโจรสลัด
เขาเป็นมายังไง
ที่ชื่อว่าฮันโซโล และกลายมาเป็นเพื่อนของลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยเขาเป็นมาใช่ฮะ
ค่ะ ผ่านอะไรมาบ้างชีวิตเขาเป็นยังไง
นอกจากนี้ก็ยังมีโอบิวันเคโนบีที่อาจจะมีภาคแยกออกมา
ค่ะ
รวมถึงอัศวินเจไดที่ชื่อโยดาด้วย
เอ้ยหนูชอบโยดา
ตัวเขียวๆ
พูดไม่รู้เรื่อง
เล็กๆเนี่ยใช่ไหมฮะฉะนั้นนี่คืออีกความฉลาดของเขาแทนที่จะสร้างเรื่องใหม่ออกมาเลยเนี่ยดึงตัวละครที่เป็นที่รู้จักแล้ว
ค่ะ แต่หนูว่าอันนี้น่าสนใจมากๆเพราะบางทีเรามี question เราไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้มันมีคำถามพอได้ดูก็จะตอบคำถามคุณผู้ชมได้ค่ะ
หรืออย่างมาเลเฟเซนนะครับ หลายๆคนรู้จักมาเลเฟเซนจาก เจ้าหญิงนิทรา
เจ้าหญิงค่ะ
ใช่ไหม Sleeping Beauty ใช่
ใช่ใช่ Sleeping Beauty ค่ะ
ไหมฮะ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทำไมเขาถึงกลายเป็นแม่มดชั่วร้ายทำให้เจ้าหญิงนิทรา
ต้อง
ถึงกลายเป็นโดนคำสาปอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็ถูกมาสร้างเป็นภาพยนตร์
นอน ค่ะ ว่าเขาโดนกลั่นแกล้งหรือเขาโดนเป็นยังไงมาค่ะ
เห็นนะก็เป็นภาคแยกอีกอันหนึ่งและล่าสุดนี้ครับกับภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายในบ้านเรา นะฮะก็คือ The Huntsman Winter's War
Snow White Winter's War
นี่คือภาค 2นี่ก็เหมือนกันตอนที่คุณดู
ค่ะ
Snow White อ่ะตอนที่เอมดู Snow White เนี่ยเอมรู้จักตัวละครอะไรบ้าง
เอ็มรู้จักแน่นอน Snow White แล้วก็คนแคระทั้งเจ็ดแล้วก็แม่มดเจ้าแม่มดที่ใจร้ายมากๆบอกข้าเถิดใคร
พูดกับกระจกวิเศษเนี่ย ใช่ไหม งามเลิศในปฐพีเราจะรู้จักแค่นั้นเอง
งำแล้ว ค่ะ
แต่จะมีตัวละครตัวหนึ่ง
มันมีตัวละคร ใช่
ที่คนมองข้ามเขาเขาคือพรานป่าที่ถูกแม่มดเนี่ยบอกว่าให้พาสโนไวท์ไปฆ่า
ค่ะ
คนรู้จักแค่นั้นเองมีบทแค่นั้นเลยนะในสโนไวท์การ์ตูนที่เราได้ดูกัน
แต่ The Huntsman เนี่ยจะนำตัวละครตัวนี้มาเป็นภาคแยกเลยค่ะ
ใช่กลับมาแล้วก็เป็นภาคแยกทำให้รู้ว่าเรื่องราวของฮันส์แมนเนี่ยกำเนิดได้ยังไง
ค่ะ
แล้วทำไมถึงราชินีปีศาจเนี่ยถึงไปเรียกฮันส์แมนมาให้พาไปฆ่าสโนไวท์เห็นไหมฮะนี่คือความฉลาดของ
เขาถึง ค่ะ
ทางฮอลลีวูดที่พยายามทำภาคแยกทำตัวละครแตกออกมานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น
ค่ะ
สัปดาห์หน้าครับ
โอ้โห
รายการหนังชนโรงของเรา จะมีพิธีกรพิเศษ ร่วมเดินทางไปกับผมที่สิงคโปร์
ค่ะ
นะฮะเพื่อไปสัมภาษณ์ดารานำจากภาพยนตร์เรื่อง The Huntsman Winter's War
มีใครบ้างแอบบอกได้ไหมคริสเฮมเวิร์ธ
คริสเฮมเวิร์ธนี่มีแน่นอนนะครับคราวนี้เขาไม่ถือค้อนเขาถือขวานแทน
แน่นอนค่ะ
นะ <laughs> แล้วก็ยังมีชาริสเทรอน
หลายคนใช่ไหม
นะครับเป็นราชินีปีศาจและอีกหนึ่งคนก็คือเจสสิก้าแชสตัน
โห
นะครับซึ่งเป็นดาราระดับออสการ์เลยนะ
แล้วก็จะมีรุ่นพี่หนูใช่ไหมที่สัมภาษณ์เขา
ใช่ฮะคุณต้นธนสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเดินทางไปร่วมสัมภาษณ์
ค่ะ
ดาราครั้งแรกกับผม นี่คือช่วงของ AM Talk ที่เรามา talk กันสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของภาพยนตร์
ค่ะ
Spin Off นะฮะถือว่าน่าสนใจนะ
น่าสนใจค่ะน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่ายังไงเราก็ต้องติดตามอยู่แล้วเราชอบเรื่องหลักมันแล้วก็อยากดูอยู่แล้วภาคแยกออกมาค่ะ
นะฮะฉะนั้นรอติดตามให้ดีกันแล้วกันเอาละครับและนี่คือช่วงของ AM Talk นะครับที่เรานำมาพูดคุยกันทุกสัปดาห์ก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยน
ค่ะ
topic ไปเรื่อยๆ
จะมีปรึกษาปัญหาชีวิตไหมคะพี่อ๊อฟ
ปัญหาชีวิตก็
ไม่มีตังค์ยืมเงินอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
คงไม่ดีมั้งฮะเราไม่เอามา อยู่หน้าฉากอันนั้นไปหลังกล้อง
โอเค
ค่อยไปคุยกันนะ
ได้เลย
ครับผมยังไงแล้วติดตามรายการของเรานะครับหนังชนโรงทาง
True Insight
True Insight นะครับในทุกสัปดาห์รับรองว่ามีเรื่องราวของภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเราใหม่
ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเราครับ
โรงภาพยนตร์นะคะ Paragon Cineplex ชั้น 5 สยามพารากอนค่ะ
ครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการให้เรารวมถึง environment รอบๆทั้งหมด
ก็
อยู่หนังโรงหนังก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ
โอ้โห
มีเสียงป๊อปคอร์น
กินอิ่มเลยป๊อปคอร์น
มีเสียงประกาศสำหรับเข้าโรงภาพยนตร์นี่แหละบรรยากาศของโรงภาพยนตร์
ค่ะ มีคนเดินผ่านไปผ่านมาคนอาจจะตกใจบางทีเราถ่ายอยู่อาจจะเห็นคน
อ่ะ ก็นี่รายการหนังชนโรงก็ต้องอยู่ที่โรงหนัง
เราก็ต้องมากันที่โรงหนังแน่นอนค่ะ
<laughs> นะฮะหมดเวลาของเราแล้วนะครับผมถาปนาเดชะปัญญาครับ
เอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ
ต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกับหนังชนโรงได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ